กล้วยเขาอาจจะเปลือกแตกปริอะไรนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ น้ำกล้วยก็จะได้ออกมาด้วย รสชาติของกล้วยจะได้ซึมซับเข้าไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับกล้วยต้มน้ำตาลทรายแดง ใส่เม็ดเก๋ากี้แบบนี้ สมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเจ๊ปานจะเอาเก๋ากี้ หรือโกโกจิเบอร์รี่นะคะ เป็นพันธุ์เบอร์รี่ชนิดหนึ่งนะคะ คล้ายๆลูกเกดแบบนั้นนะคะ เราก็จะเอามาแช่น้ำก่อน เป็นการฆ่าเชื้อล้างทำความสะอาดด้วย แล้วก็ทำให้ตัวเก๋ากี้เนี่ยเขาบานก่อนนะคะ แลจะน้อยไปใส่เพิ่มได้ค่ะ เก๋ากี้นี่มีประโยชน์มากๆนะคะ มีสรรพคุณที่ดีงามสำหรับร่างกายมากๆเลย ช่วยบำรุงสายตาลดความดันเลือดด้วยค่ะ และเจ๊ปานจะใช้กล้วยน้ำว้า ปลูกเอง ตัดมาจากต้นเลยค่ะ สุกแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้จะใส่กล้วยน้ำว้าลงไปด้วย ขั้นตอนง่ายๆเลย เราก็จะตัดออกมาเป็นลูกๆ เดี๋ยวจะเอามาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ตัดหัวตัดท้ายนะคะ เราต้มทั้งเปลือกเลยค่ะ แค่เราจะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน เสร็จแล้วเราจะตั้งน้ำสะอาดไว้หนึ่งหม้อแบบนี้นะคะ เก๋ากี้ที่แช่น้ำก็เอามาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกล้วยน้ำว้าที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลย นำหม้อมาตั้งไฟนะคะ ปิดฝา แล้วเดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ กล้วยเขาอาจจะเปลือกแตกปริอะไรนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ น้ำกล้วยก็จะได้ออกมาด้วย รสชาติของกล้วยจะได้ซึมซับเข้าไป เก๋ากี้ก็เริ่มสุกบานแล้วนะคะ เจ๊ปานจะปรุงรสง่ายๆด้วย น้ำตาลทรายแดงแบบนี้ค่ะ ความหวานตามชอบเลยนะคะ ใส่มากน้อยแล้วแต่ชอบ น้ำตาลละลายแล้วปิดฝานะคะ แล้วก็ดับไฟได้เลย รอพักให้ข้างในเขาเย็นก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กล้วยต้ม น้ำตาลทรายแดง เก๋ากี้ สดร้อนๆอร่อยมากๆเลยค่ะ มีสรรพคุณทางยามากมายนะคะสำหรับเก๋ากี้ ใช้ในตำราแพทย์แผนจีนมานานแล้วค่ะ และส่วนใหญ่เอามาทำใส่อาหาร ใส่เครื่องพะโล้ แล้วก็มีความอร่อยในตัวเขาเองด้วยนะคะ เพื่อนๆลองมาทานดูนะคะ น้ำสมุนไพรทำง่าย มีผลไม้ที่ทานได้ด้วยคือกล้วย กล้วยก็เอามาต้มจนสุก แล้วก็ได้น้ำที่มีประโยชน์ เป็นน้ำเก๋ากี้ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง สดเช้าๆอร่อยมาก หรือเอาไว้ทานเล่นนะคะ นอกจากจะมีประโยชน์แล้วยังกินเนื้อได้เลยนะคะ เนื้อข้างในก็ทานปกติได้เลยค่ะ เปลือกก็ไม่ต้องทานนะคะ ทานเนื้อในอย่างเดียว ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ